ไอ้อ้วนใหญ่ พระเอกอ่างเสือนอน ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว แสดงว่าทางพี้เปิด
มีแล้วสองคน เขาไม่ฉีดสวนมันอยู่แล้ว เขามาฉีดยา
เพราะว่า ร้านนี่โบกเลย ผมผู้ใหญ่คนที่เขาเสียอย่างเขา
ปิด ปิดนู่นนะ
ได้
เมื่อใครปิด เจ้าของสวนเขา โอเค แล้วก็ฉีดเหรอ
กำลังฉีด
ว่ากินอะไรหอม เอาห้องฟิตเด้อห้องฟิตเด้อ
ซื้อมากี่อันล่ะโยม
เดี๋ยวแม่ก็เลยเอามา
มันเท่าไหร่ ราคาสูงไหม
มันมีสีเดียว
โอ้ได้สีทองก็ได้อยู่
ติดข้างหน้าเพราะว่าอันนั้นติดหน้าต่างก็มีอยู่แล้วไง ถ้าไม่ถึงคนละสีไม่เป็นไรหรอก
ได้เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อน
นี่อุปกรณ์อยู่นี่หมดแล้ว
ไปเอาสว่านก่อน
ว่ามันนี่มา ทีนี้ นี่ซื้อมาใส่ห้องน้ำไม่ช่วย
อะไรมีกาแฟด้วยผมมะ
ซื้อมา
วาง นี่ยังอ้วนคืออ้วนเถอะเลย มาซองกุดอีหยังเลยนะหมอนี่ ยังเหม็นปานนั้นบ่เด่น มันก็บ่ไปได้กินอีหยัง โอ้ต่อนี่นะ คือต่อออกมาจากนอกห้างหลายแต่ แม่นสว่านอยู่ในตู้ นี่ไหมตู้นี่ เปิด เอาน้ำ <laughs> โอ้เตรียมคลอโรฟิลไว้เลยตัวนี้ บ่เติม เอาน้ำเปล่าก็ได้ แน่ปะตามมาหยังหมอนี่ นี่ตาเอาตามมาหยังบ่หมอนี่ไปย่าง ย่าง ย่าง หัวใหญ่บักหัวใหญ่ อ่ะขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปทำงานก่อน เดี๋ยวจะมาถ่ายอะไรให้ดูใหม่เด้อ